นั่งลง แง่มดแดงออกหามดแดงอยู่เกือบเดี๋ยวก่อน มดแดงปะ แดงตัวนี้เขาไม่ได้หัน แดงเขานี่พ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 ี่โอ้พี่กัดอีหลี นี่ มดแดงเห็นปะ เบิ้งทางนี้บ้านนี่เบิ้งทางนี้หัน โอ้แดงกัดคนเว้ย โอ้เหยียบขี้ เหยียบขี้มาใส่เลย ดูนะโอ้ ขี้ติดเกือบ เหม็น เหม็น เหม็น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 เห็นบอกว่า ทิป มาเขาไม่บ้าน ยังไงหลังเด้ บ่ใส่บ่ ใส่บ่ใส่บ่ มาเอาใส่มาจะย่างได้ปะ โอ้ยใส่ใส่ใส่บ่บ่ใส่บ่บ่ใส่บ่ใส่ ใส่ก็บ่ใส่ ยุ่ง ยุ่ง ยุ่งสิกัดคนตบแอะ ตบยุงแปะแปะ แปะ แปะ หน้าตาไปหน้าดิหัน บ่ หน้าตาไปหน้าดิ ขี่รถไปหน้าบ่หันบ่ โอ้คือคือไปหอนหน้าให้เก่งเลย ฮะ โอ้ยรถ รถมาแล้ว รถไหล รถไหลรถไหล หืม อืม เออ เออ อืม อืมนี่คือน้ำสีลมน้ำสีลมเด้มันสิตกเด้ คือว่าน้ำสิตกคือว่าน้ำสิตก ใครมาใครมา ใครมาวะ รถจะเหยียบ รถจะเหยียบรถจะเหยียบ รถจะเหยียบรถจะ ไปใกล้ไม่ได้รถจะชนเนาะ รถจะชนไปใกล้ไม่ได้รถจะชน รถจะชนคน ไปไม่ได้รถจะชน อืม อืมอืม กินข้าวเรื่องมาแรงเด้อ กินข้าวจังนอนเรื่องมาแรงเด้อ เห็นบ่ ยังเลย ยังเลย มดกัดบ่ ฮะมดกัดตีนบ่ มีไงออกให้เหรอบ่มีออกแล้วออกแล้วบ่มีบ่มี บัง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  บ่มีหมด หมดบ่มีไปอ่ำมาใส่ไปอ่ำเด้อ ไปอ่ำมาใส่นอไปอ่ำนอเด้อ ไอ้อ่ำเด้อ ไอ้อ่ำมาใส่นอไป นั่น กึ๊บโอ้ยหัวหน้าหาหน้าหากล่องหมดละ ไปหาหากล่องไป
อ่าดีจังละ
นี่ อ่ะชิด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  อ่ะชิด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 โอ้ได้ขี้ดินแล้วคน ขี้ดินแดงจึงครึง ยามไม่ใช่เมียไม่ใช่อ้ำเด้อยามเมียไม่ใช่อ้ำเดี๋ยวไปไหม ยามเมียบ้านไม่ใช่อ้ำเด้อยามเมียบ้านบ่นอเด้อ มึงเลขออกยังนอเลขนอเด้อ มึงเลขออกยังนอเลขนี่นอเด้อ มึงเลขก่อนเด้อ มึงเลขก่อนเด้อเลขออกยังนอ เออเออเออ ติ้ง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  ฟอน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  ฟอนฟอนฟอนโอ้ยเจ็ดศูนย์หมดตัวนี้ก็มาถือเยอะ เลขออกเจ็ดศูนย์ สองสองก็เจ็ดศูนย์บ่เฮ้ย เดี๋ยวล่ะ